มา Mazda บี ที ห้าสิบ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน หน้าสวยๆ หล่อๆ ไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในเบาะหนังสีช็อกโกแลต เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร สวยๆ งามๆ ช่วงล่าง ด้านท้ายมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ ตำแหน่งกับกล้องมองหลัง สวยๆ คันนี้ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท